ลูกสาวกดเงินเดือนมาให้แม่กับยายค่ะ มาดูกันนะคะว่าแม่จะดีใจหรือว่าเสียใจนะคะ แม่ แม่มื้อนี้อั่นข้อยไปกดอันเงินเดือนข้อยมาเลยค่ะ
จะได้นะ
อืม
เออ ได้จักบาท
ได้อันเกือบพันเหรียญ
พันเหรียญ
อืม
คูณเหรียญละสามสิบห้า
เออ
คูณอีกกูดูสุ
เกือบก็เกือบสามอัน เกือบสามหมื่นห้า แล้วบัดนี้หั้นข้อยเลยสิเอาอันเงินหั้น เราหั้นมาแบ่งกัน เพราะว่าหยังเรา ข้อยละเป็นตากล้องเจ้าเป็นนักแสดงเนาะ นักแสดงหลักเนาะ บัดนี้ข้อยละมีสองซองให้เจ้าเลือก
แล้วก็สิให้เลือกคอยสองซอกให้ค่อยเมดละวะ
เจ้าละเสี่ยงอันนั้นเสี่ยง เสี่ยงโชคเอาว่าเจ้าสิเอาได้ซองใดหั้นนะ
โยค่อยแสดงไหนค่อยก็อยากได้หมดได้
เออ
Wow.
ห้ามจับว่าอันซองใดหนักซองใดบ่หนักใด
โอ้ย
เออ
จะไปจัดให้ยากเนาะให้ก็ได้
เอาแม่มาเสี่ยงโชคเบิ่ง
วางแหละ
เออ เอา
คิอยู่
เอาแม่เลือกเอาบัดนี้
คิอยู่คู่หนี อันนี้มันหนีต้องเอาตัวนี้ อันนี้มันอยู่ โหจ้วง
น้อย
เก้าสิบสิบเอ็ด
หมื่นเอ็ด
โอ้ ได้หมื่นเอ็ดเฮ็ดคลิปเลี้ยว
อืม
เบิ่งดูของมึงได้จักบาทมึงเอาเปรียบแม่ได้นี่
เอาก็เจ้าเลือกอันนั้นได
คือว่านี่ <laughs> หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโธ่ของเจ้าต้องพอได้หลายแท้บางของค่อยชื่อถ้าได้สิบเอ็ดนึงมันต้องทอดเดียวเหรอวะ
อืม เอาก็ ดวงเจ้าได้สำคัญ เจ้าก็ต้องยอมรับ เพราะว่าเจ้าเป็นคนเลือกเอา
โยมันไม่อยากยอมไม่มี
เออ โอ้เอา
ไปหา